สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Garena Free Fire เย้วันนี้นะคะก็อยู่กับพี่ฟ้าใสแล้วก็อยู่ใน ไอ ดี ไก่นะคะ วันนี้นะคะพี่ฟ้าใสมีคอนเทนต์จะมาทำคลิปให้ทุกคนดูค่ะ วันนี้นะคะลองคิดคิดดูว่าจะลองอาไปขอเล่นกับคนโหดในโซนฟรีสไตล์แล้วก็ตัวไก่นี่แหละค่ะทุกคนไปขอเล่นดู ไม่รู้ว่าเขาจะให้เล่นด้วยหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นทุกคนพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็เริ่มเกมกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะก็อยู่ในโซนเรียบร้อยนะคะ เราก็เข้าห้องกันเลยดีกว่า ไม่รีรอนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะเกิดมาตรงหน้าผู้ชายเสื้อดำนะ อ้าวเขาวิ่งหนีไปแล้วทุกคน เฮ้ยเปลี่ยนเป้าหมายค่ะ ผมขาวผมขาวเสื้อขาวผมขาวครับ เฮ้ยหล่อหน้าตาดี อย่างนี้ต้องย่อย่อซะหน่อย ย่อซะหน่อยค่ะ อ่ะเดี๋ยวทักทายเขาไปเลยแล้วกันสวัสดีค่ะ ดูดูดูเขาจะตอบหรือเปล่า เขาจะหยิ่งหรือเปล่าทุกคน เหมือนเขาจะไม่หยิ่งนะคะ ครับ นี่เขาตอบด้วยทุกคนครับ โอเค เขาน่ารักดีว่ะทุกคน งั้นเราขอเล่นด้วยกับเขาไปเลยดีกว่า ขอเล่นด้วยได้ไหม โอเค เขาจะให้เล่นด้วยหรือเปล่า อ่า ตอนนี้เขาน่าจะพิมพ์อยู่นะคะทุกคน ได้ครับ ไม่เขาไม่หยิ่งด้วยทุกคน เขาให้เล่นด้วยด้วย ถ้าอย่างนั้นเราขอเป็นเพื่อนเขาเลยละกันนะคะ เฮ้ย ขอแอดมาทุกคน เอ้ย รับให้ไว ย่อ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  อย่างนี้ต้องออกแล้วค่ะทุกคน เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ยืนอยู่หน้าล็อบบี้รอให้เขาเชิญมานะคะทุกคน รอนะคะว่าเขาจะเชิญมาหรือเปล่า ลุ้นค่ะทุกคน รอ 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 รอต่อไป และแล้วก็ยังไม่เชิญ เอามาแล้วทุกคน นี่ไง ดิเวล เชิญมาแล้ว นี่ไง เฮ้ย เขาเปิดไมค์แล้วทุกคน
ครับ
งั้นส่งสติกเกอร์ไปสักดวงหนึ่ง ปิ้ง น่ายิ้มไป
ฮัลโหล
ครับ จะเล่นอะไรอ่ะ
อยากเล่นหมวดทั่วไปค่ะ ทำไมเขาใจดีจัง
ไม่มีเพื่อนเล่นเหรอโรบี้
ใช่ค่ะเพิ่งจะมาเล่น
สุ่มเลยละกัน
อ๋อ
เอา ก็ไม่ได้เชื่อ
เขาเล่นด้วย เขาเล่นกับไก่ด้วยค่ะทุกคน <laughs> เขิน
ผมพยายามมามากพอแต่ตอนนี้คงยัง อายุเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบสี่ครับ วิทย์วิทย์อายุเท่าไหร่
หรือว่า
สิบห้าสิบหก วิทย์พาโดดเลย ชื่อเพื่อนเบอร์สามทำไม
ทำไมอ่ะ
เปล่า
เอา เอาชีวิต
นะ
ว่าพอปะนี่พี่จำปีบ้านอย่างไรเลยแล้วเนี่ยโอ้ย
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ย
คุณคุณมะ
ฮะ
เฮ้ยจำได้เดียว
อะไรอ่ะ
เออ
จำได้แล้ว
จำอะไรเหรอ
โอ้ ผมจำได้แล้ว
อะไรอ่ะงง
เสียงเหมือนนะ พี่ว่าว่าแกแกว่ารอเหมือนเหมือนเหมือนเลยนะ
มันมันอะไร
เออ
เหมือน
เอาแล้วพี่พี่ฟ้ามาเล่นหลานนี้ทำไมอ่ะ
ใคร
ผมจำได้แล้ว
ใครอ่ะ
เอา
เออนี่จำได้
ไปจบแล้ว
มาเจอกันเฉยเลย
ฟ้าไหนเหรอ
เฮ้ยโอ้โหแล้วพี่ฟ้าจำพวกผมได้ไหม
เดี๋ยวฟ้าไหน
เอา
น้องจำผิดแล้ว
จะ
ไม่จ่ายมึงบีมอน
เสียงว่ารอเลยเหมือนเลยเหรอ
ฟ้าไหนอะครับ
ไม่ไม่พวกเราจำผิดอ่ะ
นานแล้วแต่ว่า
เดี๋ยว ฟ้าไหน
ฟ้าใสอ่ะ
ฟ้าใส
เฮ้ยผมเสียเสียงพี่ผมจำได้
แค่เหมือนกันหรือเปล่า
เสียงพี่ เสียงพี่อ่ะคุณคุณเลย
ไม่ ไอ้ ฟ้าก็อายุเท่าเท่าพี่นั่นแหละ
ฟ้าไหนวะ
ใช่ผมจำเสียงได้เลย
ฟ้าไหนวะ ฟ้าคน อุ๊ย ป้าไหนอะ
โอ้ดูดิผมว่าพี่ก็เล่นเป็นนั่นแหละ
อะไร
พี่ก็เล่นเป็นนั่นแหละ พี่ต้องมีรหัสหลักอ่ะ
เย็ดยิงหัวว่ะเย็ด เย็ดดูดิพี่โมดจะกัดตัวเลย
โอ้พี่ ไม่เวียว
พี่ยิงหัว
มันโดนเอง
ไม่ได้ไม่ได้ดึงมันดึงเองอ่ะ
เฮ้ยมีคน
ไปจ่ายพี่มดไปจ่ายไหมพวกเราจำพิษ
ใส่เสียงมันเลยอ่ะ
อะไรวะ
โอ้ดูดิพี่เก็บหมดเลยอ่ะ
เย็ดยิงหัวกันเละ ยิงหัวกันเละ
ฟุก ทำไมทำไมว่าทำไมพี่อยู่ลาวเฉยเลย
ไม่รู้ว่า พี่น่ารักเกินไปหรือเปล่ายู
พูด
ผมน่าจะจำคนผิดนะ
โซคิวเกินไปหรือเปล่า
อยากรู้ว่าไปจำใคร
มันก็มีอยู่คนนะ
ใครหรอ
หม้อมากเลยหม้อมากเลยจะเอาทั้งสองคนนะ
จบแล้วทุกคน <laughs> คนที่น้องเขาหมายถึงนั่นคือฟ้าใส ppz หรือเปล่า แถมบอกว่าเมามากเลยทุกคน <laughs> พี่ฟ้าดอ
ชีวิตตีเป็นตีเป็น
เออ
แต่ว่าตอนนี้เราจะท้อไม่ได้
อยู่ไหน
มันมาวะ
วิ่งต่อครับ
พี่
อืม
ถังถังแดงอะมันยิงได้ด้วยนะ
ขอบคุณครับ ทางแดงยิงได้ด้วย
ใช่ มันจะมีของขวัญนะขึ้นมาที่ถังแดงพี่ลองไปยิงดู
ใช่เหรอ
ใช่
แกล้งงูก่อนทุกคน
พี่มาของขวัญกับผม
ไหน
พี่ลองยิงดูของขวัญมันจะขึ้นนะ
ไหนอะ เอ้าทำไมดาวอะ
อะไรพี่มันมีดาวขึ้นเหรอ
โอ้ โดนแกล้งอ่ะ
มัน มันมันมีดาวขึ้นเหรอพี่ อืม
เอา เฮ้ย พี่จะตายพี่จะตายชุบพี่ด่วน
พี่มันมีดาวขึ้นไหม
โอ้โห
เอ้า พี่รู้ด้วยเหรอว่าจะตาย
ก็เลือดพี่ลดอ่ะ
เอ้า
เอา
เอามันมันไปกันละเว้ยเลย
ไม่อยู่กันนะนี่
วิ่ง
โอ้โหพี่มดสหนะ
วิ่ง
เอ้าตัวตายเออ
เย้ที่หนึ่งด้วย ทำไมโหดจังเลย
พี่อะโหดกว่าอีกพี่ยิงหัวมากกว่าผมอีก
โอ้โห สองตัวเองฮัลโหล
อ่า
ฮัลโหล
ครับ
ครับ
แป๊บหนึ่งนะ
พี่จะ
พี่จะเป็น
ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องเปิดต้องเปิดเลขห้องไหม
แม่ไป
อะไรครับเนี่ย
เปิดเปิดเลขห้องอะไรไม่เปิด ไม่เปิด
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
มามามาพร้อมแล้วกูได้เบียร์กูได้เบียร์
ท่าทางก็ไม่มีให้กด โอ้ย
มามากด โหพี่เวลาหลักพี่มาดิ
เดามาคนละคน คนละคำตอบ
ผมผมรู้แล้วพี่ พี่เป็นใคร
ใคร
ก็พี่เป็นคนอ่ะ ใช่ไหม
ไม่ไม่ผมขอท้ายบ้างนะเพราะพี่เป็นคนในใจผมไหม
เออ นี่คือคำตอบใช่ไหม
ใช่
เฉลยมา
ใช่
เฉลยดีพี่คือใคร
อยากให้เฉลยเหรอ
ผมรู้แล้วพี่พี่เป็นใคร
ครับ
พี่เป็นพี่เป็นพี่เป็นเมียผมอ่ะ
ใคร อ๋อ
เกิน แรงเกินแรงเกิน
หยอกหยอกพูดเล่น
พี่เป็นคนในกางเกงในผม
อะไรก็เนี่ย
เดี๋ยว
ไม่ไหวเลย ลั่นลั่นพี่ลั่นลั่น
อ่ะเดี๋ยวเฉลย
ลั่น อ่ะ
เปิดเลขห้องก่อน
อ้าวอาเดียว
เอาเอาวะไอ้เหี้ย
ก็เตือนแล้ว
จบแล้ว จบแล้ว
อืม
โอเคเดี๋ยวมา
โอเค ตอนนี้ก็อยู่ในรหัส PPZ ฟ้าใสแล้วนะคะทุกคน
หกเก้าเจ็ดแปดเก้าสามแปด
นี่มาแล้วทุกคน
เย็ดเอาวะ
พี่มาทำคลิปหรือเปล่าเนี่ย
พี พี แซด
ใช่ครับถ้างั้นพี่ไปละ
ครับ
โอเคค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปที่ไปแกล้งคนมานะคะ ก็ขอฝากด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อน แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าใสทำคลิปต่อไปนะคะ รักทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ